สวัสดีจ้า นี่ฮังเลเองครับ วันนี้เรามาตอบคำถามกันนะคะคำถามที่แต่ก่อนถามมาเยอะมากก็คือว่าฮังเลเป็นตัวอะไรอ้วนๆแบบนี้ ฮังเลคือกระรอกดินนะคะ หรือมีชื่อเรียกว่า Prairie Dog นะ เป็นกระรอกที่นำเข้ามาจากทางอเมริกา น่ารัก นิสัยดี ฉลาด มีสมองเท่ากับหมา นี่คือข้อดี แต่ว่าข้อเสียนั้นไม่น้อยเหมือนกัน จอมทำลายล้างตัวเก่งเลยล่ะ โซฟานี่อาจจะพังเป็นตัวตัวเล็บ ฮังเลดูนี่ นี่เห็นไหม เล็บยาวมาก อาจจะมีรอยขีดข่วนหรืออะไรได้ ดูฟัน นี่ ฟันซะก่อน แทะได้ทุกอย่างนะคะ ประตูก็อาจจะพังได้เป็นบานนะคะ นี่คือข้อเสียของ Prairie Dog มีมากมายไม่ใช่น้อยเหมือนกันนะแล้วมีคำถามที่เข้ามามากที่สุดถามว่าตัวละเท่าไหร่ จริงๆอะไม่ค่อยอยากจะให้ถามเลยว่าตอนนี้ตัวละเท่าไหร่ แต่ว่าบอกก่อนก็ได้ราคาเนี่ยจะอยู่ที่ถ้าตอนที่เป็นเด็กๆลูกมันเนี่ยนะก็จะอยู่ที่ประมาณที่เราซื้อนะปีที่แล้วนะอยู่ประมาณ 6,500 นะคะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยตัวเล็กๆเนี่ยไม่มีเพราะว่าเขาจะรู้สึกว่าเขาจะเข้ามาปีละ2 ครั้งจะเข้ามาอีกทีเนี่ยถ้าเกิดใครอยากได้จริงๆเนี่ยให้รอช่วงประมาณเมษาอันนั้นน่าจะมีลูกเขามานะคะตัวก็อยู่ที่ประมาณ 6,500 บาทหรือประมาณนี้แหละ 6,000 6,500 ลองดูกันดีๆแต่ทีนี้เนี่ยใครที่อยากจะเลี้ยงจริงๆอ่ะเราอยากให้ไปศึกษาข้อมูลก่อนว่า Prairie Dog เนี่ยข้อดีข้อเสียเป็นยังไงเพราะว่า Prairie Dog จะมีปัญหาเรื่องของการกินนะคะมันไม่ได้เหมือนหมานะคือฉลาดกว่าหมาสะอาดกว่าหมากว่ากระต่ายอะไรก็จริงเลี้ยงง่ายนิสัยดีแต่บางตัวก็ ดื้อเหมือนกันก็แล้วแต่นิสัยของแต่ละตัวมันก็เหมือนหมาแหละแต่ทีนี้เนี่ย ถ้าอยู่ๆคุณบอกคุณไม่มีเวลาเลี้ยง นะคะแล้วก็จะยกให้คนอื่นหรือไปปล่อยวัดเหมือนหมาหรืออะไรเงี้ยหรือแม้กระทั่งหมาก็ตามเถอะมันไม่ได้อย่างหมาเนี่ยยังกินอาหารได้ทั่วไปแต่ฮังเลเนี่ย กินผลไม้ก็ไม่ได้นะจ๊ะ กินข้าวโพดกินอะไรอย่างนี้ไม่ได้เพราะจะทำให้ท้องอืดเพราะฮังเลเป็นสัตว์ที่ไม่มีน้ำย่อยในตัวเองอาหารหลักคืออะไรคือหญ้าหญ้าเนี่ยก็ต้องเป็นหญ้าทีโมทีด้วย นะจ๊ะ ใครอยากเลี้ยงศึกษาให้ดีก่อนขอร้องนะเห็นแต่ความน่ารักอย่างนี้ เลี้ยงง่ายอะไรง่ายถามว่าจะเลี้ยงให้เชื่องแบบนี้เนี่ยมันก็ต้องขึ้นอยู่กับคนที่เลี้ยงไม่ใช่ว่าเอามาแล้วมันจะเชื่องเหมือนกันทุกตัวนะไม่ใช่เอามาแล้วก็คือปล่อยทิ้งอยู่แต่ในกรงแล้วมาบอกว่ามันไม่เชื่องนี่ก็ไม่ใช่นะอยู่ที่ว่าเราต้องมีเวลาเล่นกับเขาด้วยคุยกับเขาด้วยนะเห็นไหมอย่างนี้ หอมซ้ายที หอมขวาทีนะคะ ตอนนี้ยังมีเวลา ทุกคนจุ๊บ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  เดี๋ยวมีคุยก่อนลูก ตอนนี้ยังมีเวลานะคะ อยากให้ทุกคนไปศึกษาหาข้อมูลก่อนนะคะ หลายๆร้านเนี่ยเขาก็เริ่มมีการเปิดจองกันแล้วนะว่า Prairie Dog เนี่ยตัวเท่าไหร่ยังไง เวลาเลือกเนี่ย ก็จะแนะนำว่าให้ลองไปสัมผัสไปลองอุ้มดูเล่นดูว่าตัวไหนที่เขาถูกชะตากับเรา อันนี้ก็คือเป็นเคล็ดลับส่วนตัวของเรานะ ไม่ใช่ว่าส่งมาแล้วก็ไม่รู้เป็นอะไรยังไง แล้วก็ให้ระวังริชาร์ดสันซึ่งจะเป็น ตระกูลเดียวกับฮังเลเนี่ยแหละ แต่เขาจะเป็นพันธุ์เล็กกว่า ฉลาดน้อยกว่า อันนี้ก็แล้วแต่คนจะชอบนะคะ แต่เขาก็หน้าตาน่ารักเหมือนกัน ตอนนี้ข้อมูลศึกษาได้ที่ไหน ลองดูใน Facebook หรืออะไรเงี้ยก็จะมีในหลาย ๆ เพจนะคะ อย่างเช่น รวมพลคนรัก Prairie Dog สนทนาภาษา Prairie Dog Prairie Dog Club อะไรแบบนี้ลองเข้าไป search ดูใน Facebook นะคะ หรือว่าหาในข้อมูลในอินเทอร์เน็ตก็ได้ แต่ในรวมพลคนรัก Prairie Dog เนี่ยก็จะมี ผู้เชี่ยวชาญเนี่ย จากอเมริกาเลยนะเขาก็เป็นอยู่ในกลุ่มที่เราเลี้ยง Prairie Dog ด้วยกันเนี่ยแหละเขาก็จะมาให้คำปรึกษาก็จะมีเพื่อนใจดีนะคะ มาแปลให้ว่า Prairie Dog ควรเลี้ยงยังไง ให้อาหารยังไง อะไรควรไม่ควรนะคะ นี่ ตอนนี้ ฮังเลก็ไปแล้วล่ะนะคะฮังเลคือกระรอกดินครับ หรือเรียกฮังเลว่า Prairie Dog ฮังเลจะขวบหนึ่งแล้วนะนี่ ไว้เรามาคุยกันใหม่นะจ๊ะ ใครอยากได้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติม หรือว่าอยากเลี้ยงจริงๆอะไรก็ลอง inbox เข้ามานะใน Facebook เรานะ ถ้ามาขอ add นี่ก็ <coughs> ไม่รู้นะ เดี๋ยวต้องลอง add เข้ามาว่าอยากเป็นเพื่อนน้องฮังเลนะจ๊ะ ขอข้อมูลได้เลยได้ แต่ว่าอยากให้เป็นคนที่เลี้ยงอยากเลี้ยงจริงๆนะ แล้วก็ต้องเป็นคนที่รักสัตว์จริงๆ ไม่ใช่อยากเลี้ยงเพราะว่าแฟชั่นหรืออะไรอย่างนี้นะ โอเคละ ไปละ บุยบุยน้องฮังบุยบุยก่อนเร็วๆไอ้อ้วน บุยบุย เอา